สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ ท่านที่มาเห็นคลิปนี้คะ คุณเป็นคน friendly หรือเป็นประเภทเจ้าชู้แต่ไม่รู้ตัวกันแน่ แอบลุ้นนั่นน่ะแอบลุ้นนั่น แหมแต่ก็รู้ใจตัวเองดีกว่าคนอื่นแหละ ใช่ไหม ไม่รู้สิ เหนื่อยอะ ตอนนี้ตอนนี้พักหลายๆถ้าหลายๆหลายๆรายอาจจะ มีอาการป่วยคือคือมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นไหมหรือกำลังพักฟื้นหรือกำลัง เหนื่อยหรือว่าอาจจะร่างกายอ่อนเพลียนะคะหรือว่ามีอะไร อยู่ในร่างกายแอบแฝงอยู่ในร่างกายก็อยากให้ไปตรวจสุขภาพหน่อยนะ คือไม่ได้ค่อยได้เกี่ยวกับเ, เรื่องของคอนเทนต์เท่าไหร่แต่ว่าไพ่เตือนมาก็เลยบอกนิดนึง นะเป็นคน friendly เหรอ แน่ใจนะ แน่ใจใช่ไหมว่าเป็นคน friendly อ่ะ อืมแบบ มันก็มาด้วยกันแหละเนาะโอ้แต่เป็นคน sense แรงมากมาก มากมาก เขาเรียกว่ามีนะดีมีของดีนะ อืม สายมูด้วยนี่นะสายมูด้วยนี่ ยิ่งกว่ามูอีกโอ้โห โอ้ยไม่รู้จะยังไงแล้วไม่เปิดต่อแล้วดีมั้งเนี่ย มันไม่ใช่คำว่า friendly แล้ว นะแล้วเป็นคนเลือกเยอะด้วยนะเป็นคนที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งจีบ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 อย่างเงี้ยแบบว่ามีคนมาเล่นด้วยคุยด้วยนะคะแต่พอถึงเวลาปุ๊บพอจะจริงจังขึ้นมาคุณถอยหลังคุณไม่เอาซะอย่างนั้นอ่ะนะเป็นคนที่เหมือนกับอยากคุยอ่ะอยากคุยอยากสนุกอยากอยากลองเรียนรู้คนอ่ะแต่ว่า เออมันเหมือนกับว่าชอบ puppy love อ่ะพอถึงเวลาที่มันจะต้องคบกันจริงๆไม่เอานะโอ้โหบอกได้เลยว่า เจ้าชู้ตัวพ่อตัวแม่เลยโอ้โหมันไม่ใช่เจ้าชู้อย่างเดียวด้วยพร้อมที่จะ เออเขาเรียกว่าแผ่ขยายเออ เขาเรียกอะไรนะทายาทไปแบบว่ามากมาย <laughs> นะคะไพ่เดทก็ขึ้นซะขนาดนี้โอ้ยเป็นคนที่กิเลสหนาแท้ <laughs> มันยิ่งกว่าคำว่าเจ้าชู้อีกคุณอ่าแต่ดีอย่างหนึ่งนะเป็นคนที่รักอนาคตเป็นคนที่รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวนะแต่ก็ต้องให้ระวังเรื่องการใช้เงินใช้ทองเป็นคนที่มีแต่คนเอาโน่นเอานี่มาให้แบบมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์จัดเลยอะ มีนะดีมี จุดดึงดูดมีแรงดึงดูดนะคะรู้จักหยอดรู้จัก ที่จะจะเรียกว่ายังไงดีอะเขาเรียกว่าจีบเป็นเตาะเป็นพอเตาะเสร็จพอได้ใจเขาเดินหนีอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นอย่างเงี้ยแล้วจีบทิ้งจีบขว้างหรือเปล่าจีบเลี่ยจีบล่าหรืออาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้หวานเสน่ห์ เจ้าชู้มากอะคือโหไพ่ออกมาแต่ละใบแรงอะ แรงทุกใบอะ เบเชียนอย่างงี้มีทุกธาตุเลยเจ้าชู้วาทศิลป์ดี นะเป็นคนที่อืม คือเรื่องสิบแปดบวกด้วยเอางี้ดีกว่า รักมันจะสามเศร้าสี่เศร้ายิ่งปักอกปักใจยิ่งเจ็บยิ่งจี๊ดยิ่งชอบมาโซคิสชอบเจ็บชอบจี๊ดชอบทำให้คนจี๊ดคนอื่นเจ็บด้วย นะ ทำให้คนอื่นเขาจะคลั่งตายนะเขาจะคลั่งรักตายเขาคิดถึงคุณคุณก็เป็นอะไรที่เวลารักก็คลั่งรักเต็มที่เลยเหมือนกันบทจะเบื่อเบื่อชึบเลยเป็นซะแบบนั้น นะเสร็จแล้วก็มาเหงาแล้วก็มาถามว่าอ้าวคู่แท้อยู่ไหนเมื่อไหร่จะเจออ่ะเจอมาไม่รู้กี่คนแล้วค่ะแต่ไม่ใช่คู่แท้สักทีนะไม่ได้ถูกใจไม่ได้อย่างใจสักทีพอถึงเวลาจะเจอจริงๆก็ตั้งดาบไม่พอใจไม่ใช่สเปคไม่ถูกใจบางทีพอไปแอบแอบชอบเขาพอเขามาชอบตัวเองบ้างเลิกชอบเลยซะอย่างนั้นรู้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้โอ้ชอบอะไรที่มันไม่ชัดเจน บางทีตัวคุณเองก็ก็ไม่ให้ความชัดเจนกับคนอื่นด้วยเหมือนกันนะ ยังไม่ไม่รู้ใจตัวเองว่าจะยังไงดีเหมือนกับว่ายังรักอิสระอยู่อะนะคะยังหวงแหนความโสดหรืออะไรสักอย่างอะหรืออาจจะมีจริงๆอาจจะมีคนในใจจริงๆอยู่แต่ก็ยังยังอยากที่จะเรียนรู้นะคะเป็นคนที่อะไรก็ต้องตามใจฉันอะอะไรประกาศสิทธิ์อยู่ที่ฉันอะนะคะแต่ก็ไม่วายเลยที่แบบใครต่อใครก็ยังจะมายื่นความรู้สึกดีๆมอบของมอบโน่นนี่นั่นให้คุณนะหรือตัวคุณเองอาจจะสลับกันตัวคุณเองอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แต่บอกได้เลยว่าเหมือนกับคุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณถือหัวใจเขาไว้อะนะจริงๆจริงๆคือมีใครสักคนที่คุณคุณมีเขาอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ว่าคุณก็อาจจะยังเป็นคนที่อืมมันมันเลยคำว่าเฟรนลี่อะค่ะเป็นคนที่อาจจะเจ้าชู้หวานเสน่ห์หรืออาจจะยังอยากเรียนรู้อยากจะคุยเพราะว่าถือว่าเรายังมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้อยู่ก็เลือกให้ดีที่สุดกันแล้วกันนะคะ